ครับวันนี้ไร่ประณิตาก็ขอพามาชม ต้นกล้าสะเดานะครับ เพาะไว้ประมาณ หนึ่งหมื่น ต้นนะครับเพื่อจะทำต้นโตสะเดาทวายขาวผ่องนะครับ เพื่อให้ลูกค้าที่สั่งต้นพันธุ์เสียบยอดสะเดาทวายขาวผ่อง จากไร่ประณิตาได้มีความมั่นใจนะครับ ว่าทางสวน ทำจริงนะครับ ไม่ได้สั่งซื้อที่ไหนมามาขายนะครับทางสวนมีต้นพันธุ์ของตนเองนะครับ อันนี้เป็นเพียงเพาะต้นกล้านะครับ หนึ่งหมื่นต้นนะครับ อันนี้ต้นยังเล็กอยู่นะครับประมาณปีหนึ่ง ก็จะเอามาเสียบยอดนะครับทำต้นโตนะครับ เพื่อจะให้ต้นเขา เลี้ยงไว้เท่า ลำต้นเขาเท่าประมาณดินโสนะครับถึงจะเสียบยอดได้นะครับ นี่ก็ ถุงเพาะเยอะนะครับหนึ่งหมื่นต้นนะครับ ลำต้นก็ยังไม่ใหญ่นะครับนี่ครับใกล้ๆครับ ยังเล็กอยู่นะครับยังไม่พร้อม ที่จะทำต้นโตนะครับ ท่านไหนสนใจนะครับก็ขายต้นละ ยี่สิบบาทนะครับ แต่ทำไปเสียบยอดเองนะครับนี่ก็ขายต้นกล้าด้วยนะครับไร่ประณิตานะครับ ทักมาได้ที่เพจไร่ประณิตาได้เลยนะครับ ก็จะครับต้นสวยๆให้นะครับ ก็จะส่งนะครับ ประมาณสิบต้นนะครับค่าส่งประมาณหนึ่งร้อยเก้าสิบห้าบาทนะครับ ใส่ตะกร้าอย่างดีให้นะครับ ต้นกล้า สะเดาทวายนะครับ ต้นโตที่จะทำต้น เสียบยอดสะเดาทวายขาวผ่องนะครับนี่เป็นเพาะเม็ดนะครับ เลี้ยงไว้เพื่อให้ต้นเขาอวบแล้วก็เอามาเสียบนะครับ ท่านใดที่สนใจนะครับก็เบอร์โทรสวน ศูนย์ แปด เก้า แปด สี่ หนึ่ง เก้า หนึ่ง ห้านะครับ ไร่ประณิตานี้ก็อยู่บ้านหนองเดินนะครับตำบลช้างมิ่ง อำเภอพนานิคมจังหวัดสกลนครนะครับ ยินดีให้คำแนะนำนะครับ ในการปลูกนะครับดูแลนะครับ ลูกค้าที่รับต้นพันธุ์ไปจากสวนไปแล้วนะครับ ก็ทักมาได้เลยนะครับ ต้นกล้าสวยๆนะครับ ต้นละยี่สิบบาทนะครับ หรือบางท่านไปปลูกทิ้งไว้นะครับ ที่รกร้างว่างเปล่านะครับสะเดาเข้าโตไปเรื่อยๆนะครับนะครับ ก็จะเป็นไม้เศรษฐกิจได้ดีอีกชนิดหนึ่งนะครับไม้สะเดานะครับ ก็ยินดี จำหน่ายนะครับต้นกล้าให้นะครับไปปลูกนะครับท่านใดสนใจนะครับ ทักมาเลยนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับสวัสดีครับ